ขึ้นมาเรือแล้วจ้า ไปอะไรนะ ไปไหนนะลูก ไปเห็นวิวไหมลูก ว้าว สวยไหม จะเป็นหาด Manly นะคะ วันอาทิตย์คนเยอะ แต่ว่าเรือออกทันทีนะ นั่ง 20 นาทีนะ เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ เมื่อกี้คือตั้งแต่มาคือไม่เคยได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วใดๆทั้งสิ้นนะ ใช้บัตรเนี่ยบัตรเครดิตบ้านเราเนี่ย บัตร ATM บ้านเราเนี่ยค่ะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดถือแตะเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งรถบัส แต่รถบัสยังไม่เคยขึ้น แต่เขาบอกว่ารถบัสก็ใช้บัตร ATM บัตรเดบิตของเราเนี่ยแตะได้ นี่ก็ขึ้นมาท่าเรือก็แตะ ไม่รู้ราคาเลยค่ะว่าเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านนะคะ ที่แอปแบบเงินมันหักไปเท่าไหร่เนาะ ตื่นเต้นไหมลูก จะไปชายหาดนะคะ Manly เนาะเขาบอกว่าสวยที่นั่น ผ่าน Opera House ว้าว แล้วก็ผ่านสะพานไปข้างนอกกันนะคะ ไม่ใช่เราต้องไปข้างบนสิลูก ว้าว ว้า
สวย
ว สวย ไปข้างหน้าไม่ได้นะถ่ายรูปให้เราอ่ะอ๋อบรรยากาศในเรือดีมากเลยนะลูกน้องวันนี้อากาศไม่ร้อนเลย เย็นสบายเหรอ ร้อนหรือหนาว
ร้อนกับหนาวเย็นๆค่ะ
ก็ <coughs> เราจะนั่งเรือ 20 นาทีนะคะ จากนี้ไป ตื่นเต้นไหมลูก ไปถึงจะทำอะไร
ไปถึงอ่ะ ก่อนอื่นจะเล่นทราย
ว่ายน้ำ
แล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็ดำดูปลา
ดำดูปลาเหรอรอดูว่าเราจะทำอะไรกันนะคะ
เนี่ยตรงนี้คนไม่บังฮะ
Take all rubbish with you to dispose of thoughtfully.
นะคะหาดอยู่ฝั่งโน้น ไป <laughs> นักท่องเที่ยว
แม่สวยอ่ะ
<laughs>
ต้นไม้มีรากแบบเยอะมากอันเนี้ย
ไม่ต้นนู้นลูกนู้นต้นนู้นอยู่ฝั่งนู้นนั่นน่ะคณะทัวร์จีนของเรา
มีซูชิด้วย
<laughs> มีซูชิด้วยคณะทัวร์จีนห่ออะไรมากินคะข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เจอจากร้านไทยเมื่อวาน เจอโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูเยี่ยมชมโบสถ์สักหน่อยนึงเข้าโบสถ์ต้องถอดหมวกนะคะแม่เมลินเซเจรีสวยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคุณตามมาค่ะ เราจะตามหาหาดทราย Manly กันนะคะ บรรยากาศ feel แบบ พัทยาไหมอะ <laughs> คนเยอะมาก สวนดอกไม้ ร้านดอกไม้
แม่มีดอกทานตะวัน
ไหน
ทำไมไม่ไปเล่นน้ำร้อน
คนโคตรเยอะ ถึงทะเลแล้ว คนเยอะมาก ไม่เหมือนหาดหัวหินเลยนะแม่ลิน
แม่
น้ำทะเลแบบฟ้ามากเลยอ่ะ ก็จะยาวไปจนถึงโน้นนะ น้ำเย็นไหมดูสิ โอ้คนเต็มหาดคนเต็มเลยอะ เหมือนในหนังอเมริกาเลย น้ำโคตรเย็นเลยอะ ไม่ไหวอะไม่อาบ
Swimming. Tornado.
ปิกนิกกันนะคะเด็กหญิงไมลินปิกนิกเอาอะไรมากินนะ
หมูปิ้ง
<laughs> หมูปิ้งกับแซนด์วิช
ก็มีผลไม้ด้วยนะคะ
จ้า บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ ไม่ลงว่ายน้ำเหรอคะคนไทย คนไทยจะนอนอย่างเดียวเลยเหรอ จะกินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไร
คนเยอะมาก เด็กหญิงเมลินออกเดินทางอีกรอบแล้วนะจ๊ะ ไม่นั่งไททานิกแล้วลูก ไปเลยค่ะ
ค่ะจะออกแล้วค่ะ
เรื่องแล้วค่ะ ลมเย็นมาก ห้ามปีนนะลูกอยู่นิ่งๆ ถึงแล้วค่ะ เข้าเทียบท่าแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เมื่อกี้นะคะหมวกปลิวไปนู่นนะคะ ใหญ่เลยค่ะใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวล้ม